สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำซั่วไก่นะคะ ใส่ขนมจีนเนาะก็จะมีผักกาดแก้วนะคะ แล้วก็จะมีนี่นะคะนี่หอมต้นนะคะ แล้วก็มา มะเขือเทศแล้วก็มะนาวนะคะ อันนี้ก็จะมีขนมจีนจีนจีนนะคะ ขนมเส้น <laughs> เส้นขนมนะคะ ต้มเสร็จเมื่อกี้เองค่ะนี่ครับ ให้สะเด็ดน้ำไว้ก่อน ไก่ก็ไก่เมื่อวานนะคะไก่ที่ต้มไว้นะคะ ไก่ ไก่ตุ๋น ตุ๋น ตุ๋นน้ำปลาร้านะคะที่เมื่อเมื่อวานนี้ทำไว้เนาะแล้วเราก็ ไปกินเป็นไก่ตุ๋นน้ำปลาร้าไปกับน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็แล้วก็เอาไปทำอีกเมนูหนึ่งที่เคยบอกไว้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ไก่ฉีกแล้วนะคะ ไก่ที่ตุ๋นเมื่อวานเนาะไก่ฉีกแล้วก็จะมีพริกป่นนะคะให้ดูแล้วเนาะขนมจีนใส่อย่างนี้ไปเลยนะคะแล้วก็จะมีน้ำนะคะ น้ำซุป ตุ๋นนะคะนี่ ใส่ลงไปเลย ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะๆไปเลยนะคะ อุ้ยเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยไปเลยนะคะ <laughs> แล้วแต่เลย ใส่ไก่ฉีกลงไปนะคะ เพราะว่าไอ้น้ำซุปน่ะมันนัวอยู่แล้วนะคะแล้วก็ ไม่ต้องใส่ผงชูรสอีกนะคะ นี่ แต่ว่าจะเพิ่มน้ำปลาร้าอีกนิดนึงค่ะเพราะว่ามีผักแล้วก็ขนมจีนนะคะขึ้นมานี่ก็จะใส่อย่างนี้นะคะ เทมะนาว โอ้โหแซ่บเลยวันนี้นะคะ ไป มะเขือเทศอืม บึ้ม <laughs> ห่อนะคะ เราจะใส่น้ำ น้ำซุปนะคะ น้ำซุปปลาร้านะจ๊ะ ถ้าอยากใส่เยอะก็เยอะก็เอาไปเลย <laughs> ตามสะดวกตามสบายเลยนะคะ น่าน่าทานเป็นยังไงคะน่าทานไหมใส่พริกอีก ชอบเผ็ดๆนะคะ นี่ แค่ที่ไหน <laughs> ก็ใจมันรักนะคะ เพราะความเผ็ดค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะแต่น้ำปลาน้ำปลาร้าน่ะของนิดวันของโคกน่ะของนิดน่ะมันนัวอยู่แล้วค่ะก็เลยเราไม่ต้องใส่อะไรอีก ใส่แค่มะนาวเพิ่มค่ะแล้วก็น้ำปลาร้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ใช้มือได้ไหมเนี่ย มือหยิบ อืม ว้าว อืม อืม โอ้แม่เจ้า อร่อยมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ หิวข้าวแล้วค่ะ อืม เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ